สวัสดีเพื่อนๆจากจักรวาลที่ 7 ทุกๆคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel ครับ ได้เวลาเกลือกันอีกครั้งหนึ่งกับตู้กาชา Legends Rising Vol.6 นะครับผมจะสังเกตเห็นว่าเสียงของผมนั้นไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ายังโดน พิษจากฝุ่นควันในกรุงเทพมหานครเล่นงานอยู่นะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่คิดถึงทุกๆคนมากจริงๆ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปลงให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับตู้กาชา Legends Rising Vol.6 นี้นะครับ มีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาเป็น Final Form Cooler นะครับผมแล้วก็ Zamasu นะครับ แล้วก็ Boujack ทั้ง 3 นี้เป็นตัวละครที่หลายๆ คนชื่นชอบเลยนะครับผมยิ่ง เป็น Final Form Cooler นี่โคตรเท่สมชื่อจริงๆนะครับ และก็ความสามารถดีมากๆด้วย และมาดูกันดีกว่าว่าผมต้องใช้คริสตัลสักเท่าไหร่ในจักรวาลหลักของ Boyzteel เพื่อสุ่มเขาให้ได้นั่นเองนะครับผมเอาละครับ เราอยู่ในจักรวาลหลักของ Boyzteel นะครับผมมีคริสตัลอยู่ถึง 23,938 เม็ดเลยทีเดียว กด Consecutive ตู้บนใช้คริสตัล 1,000 เท่านั้น และการที่เราจะได้ตัวละครใหม่ๆ นั้นจะได้ Z Power ถึง 999 เลยนั่นเอง และในรอบแรกเกิดดาวน์ loading ขึ้นเลยครับผม มาดูกันดีกว่าว่า จะได้ตัวละครใหม่ๆ ตั้งแต่รอบแรกเลยหรือเปล่า และมียานบินผ่านหลังฟรีเซอร์ 3 ลำด้วยกัน โงกุลไม่ได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับผม เข้าเตะแบบวืดวืดเหรอ ซิลเวอร์พูลเหรอ เอาแล้วไง เอาแล้วเสมอนะครับผม ออกมาเป็น 2 Extreme กับ8ฮีโร่และเป็นตัวละครใหม่ที่เป็นฮีโร่ชื่อว่า Trouser นั่นเองนะครับผม โอ้โห รอบแรกเละเทะเลยครับ กดอีก 1,000 ไป รอบนี้ครับ ดาวนาแม็กกำลังระเบิดยานบินผ่านหลังฟรีเซอร์ 5 ลำครับโงกุลไม่ได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแบบนี้ครับผม เตะวืดวืดเหรอ เอ้ยเตะวืดวืดแล้วเป็น ซิลเวอร์พูลแต่ว่าดึงมาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับโงกุลของเราและพลังเสมอเอาตรงกลางและ โอ้โห2 Extreme 8ฮีโร่อีกครั้งหนึ่งครับ เฮ้ย ดูดักหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหหนักหนานะเนี่ย ใช่เล่นเลยนะครับ 2,000 ไม่มี sparking นะครับผม นะ ต่อกันดีกว่าครับว่า ว่าเราจะซวยไปตลอดเหรอ ไม่นะ เราต้องมีอะไรดีๆให้ชื่นใจกันบ้างสิ และอยู่ในดาวนาแม็กกำลังระเบิดมียานบินผ่านหลังฟรีเซอร์เพียงลำเดียวครับโงกุลไม่ได้แปลงร่างอีกแล้วนะครับผม นะ เตะกันวืดๆอีกแล้วนะครับซิลเวอร์พูลอีกแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเสมออีกแล้วครับผม หนักหนาเลย โอ้โห2 Extreme 8ฮีโร่อีกแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ 3,000 เข้าไปแล้วยังไม่เห็นอะไรที่มาเสริมทัพให้กับตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้นแม้แต่น้อย อะไรเนี่ย มันจะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เอานะ สักทีนะ ขอดีๆสักทีนะ เฮ้ย โอ้โห ไม่มี downloading อีกแล้วนะครับผม 4,000 เข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังลุ้นตัวละครเก่าๆที่เป็น Sparking กันต่อครับผมและรอบนี้ก็ไม่มียานบินผ่านใดๆเลยนะครับผมโงกุลไม่ได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าและเตะกันวืดๆด้วยนะครับ เข้าไปดิ มันจะเละเทะกันขนาดนี้เลยนะครับ1 Extreme กับ9ฮีโร่ครับผม 4,000 เข้าไปแล้วยังไม่มี Sparking แม้แต่ตัวละครเดียว เฮ้ย โอ้โห อะไรมันจะ ห่วยแตกขนาดนี้วะ เกินไปแล้วนะ ผมเปลี่ยนเวลาในการสุ่มครับ ผมพักไปครู่หนึ่ง แล้วก็มาลองสุ่มกันอีกสักรอบหนึ่งและ downloading เกิดขึ้นที่มุมด้านล่างซ้ายของเราครับ ด้านล่างซ้ายของเราได้ downloading แล้วนะครับผม ตัวละครใหม่ต้องมา และสัญลักษณ์การันตีคือสิ่งสำคัญและเถาไปบินผ่านหลังฟรีเซอร์ครับผมโงกุลอยู่ในดาวนาแม็กกำลังระเบิด ไม่ได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าและเข้าชกตุ้ยท้องฟรีเซอร์แล้วเหวี่ยงฟรีเซอร์กระเด็นไปครับผมแบบนี้เป็นซิลเวอร์พูลและใช้คาเมคาเมฮะวาร์ปไปนะครับผมโดนไปสิฟรีเซอร์ของเราโดนคลื่นเตาวาร์ปแบบนี้ การันตี Sparking ครับ โงกุลครับ Boujack นั่นเองนะครับผมเอาละครับผมมาหนึ่งตัวละครแล้วครับตัวละครใหม่ครับสัญญาดีๆมันต้องมีและนี่คือคริสตัลเม็ดที่ 5,000 เข้าไปแล้วนะครับผมได้หนึ่งตัวละครใหม่มา ในจักรวาลหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ดีใจดีใจได้สักทีโอ้โหหลายๆคนนี่คงสมน้ำหน้าผมอยู่ใช่ไหมว่าปกติเขาสุ่มกัน1,000 2,000ได้กัน 3-4 ตัวอะไรเงี้ย <laughs> ผมนี่ 5,000 ได้หนึ่งตัวละครนะครับสุดยอดทราวเซอร์ซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้ว Sparking ตัวที่2เป็น คูลเลอร์นะครับผมแต่ไม่ใช่ Final Form ไง โอ้โหเป็นคูลเลอร์ตัวเก่านะครับโอเคยังเป็น2 Sparking แต่ก็ยังดีเพราะว่าคูลเลอร์นั้นเขาอัปเกรดความสามารถมาดีมากๆเลยนะอย่าดูถูกเขานะครับผมแข็งแกร่งอยู่นะ และ อีก 1,000 ดีกว่าผมว่า อยากได้ตัวละครเพิ่มอ่ะจริงๆควรจะหยุดแล้วนะ Boujack ก็เข้าทีมทำทีม The Movie ได้แล้วนะแต่ว่า ยังอยากหาตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมและสัญญาณดีๆการันตี sparking ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่มี downloading นะ เอาละครับผม เอฟเฟกต์นี้ที่รอคอยนะครับระหว่างพ่อลูกโงกุลกับบาดักนั่นเองนะครับผมจากการฟรีเซอร์กันด้วยทั้งคู่แบบนี้โอ้โห จักรวาลหลักผมเพิ่งเคยได้เอฟเฟกต์นี้นะ โอ้โห มาให้เห็นแบบนี้ครับผมต้องเป็นตัวละครใหม่ที่แจ่มมากๆแน่นอน Boujack อีกครั้งหนึ่งวู้ฮู้เอาละครับมาครับ ยังดีครับผมชื่นใจนะเป็นตัวละครที่เรา หวังไว้ที่จะ limit break 5ดาวนั่นเอง Boujack นี่ limit break 5ดาวทีม The Movie โคตรถึกเลยนะ มาครับผม ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีและดวงที่ค่อนข้างดีเลยนะ 6,000 คริสตัลได้ Boujack มา 2 นะครับ กับคูลเลอร์ 1 นะ <laughs> โอเคเลยแหละ พอใจพอใจเอาละและหลังจากที่เราอ่านความสามารถคูลเลอร์ Final Form อย่างละเอียดนะครับผมก็ว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเพราะว่า เขานั้นเป็นตัวละครสำคัญของทีม แท็ก Lineage of Evil นั่นเองนะครับผมก็เลยต้องยอมสละคริสตัลเพิ่มเผื่อว่าจะมีดวง อัญเชิญเข้ามาได้ในจักรวาลหลักนั่นเองนะครับผมมา ผมยังไปต่อครับ มาดูกันครับว่า จะได้เขาหรือเปล่าในคริสตัล กี่เม็ดและดาวนาแม็กกำลังระเบิดอีกแล้วมียานบินผ่านหนึ่งลำและโงกุลแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับผมโอเคแต่เตะวืดวืดแต่เตะวืดวืดสิ และเป็นเรดพูลเอาดึงมาสิปล่อยขึ้นต่อไปแต่ฟรีเซอร์ยังสวนมาได้แบบนี้เสมอเหรอ เสมอและไม่มีใครแหวกม่านออกมาเป็น4 Extreme กับ6ฮีโร่ไปสิ โอ้ยเจ็บปวดอีกแล้วนะครับผม ให้ตายสิ แบบนี้เข้าไปดิ เฮ้ย ขอหน่อยเถอะคูลเลอร์นะ Final Form Cooler นะ ยังไม่ downloading นะครับ ยังไม่ downloading และมียานบินผ่านหลังฟรีเซอร์เพียงลำเดียวในดาวนาแม็กธรรมดาธรรมดาฟ้าเขียวนะครับผมเตะกันวืดวืด เฮ้ย นี่มันตู้ดูดคริสตัลแล้วนะ หนักหนาสาหัสมากเลยนะครับผมและพลังเสมอออกมาครับแบบนี้10ฮีโร่ โอ้โห โอ้โห เจ็บปวด ทำไม 1,000 คริสตัลกับ 10 ฮีโร่มันมีความ คุ้มค่าตรงไหนในการแลกกันมา บ้าบอที่สุด และยานบินผ่านหลังฟรีเซอร์ 3 ลำครับผมในดาวนาแม็กธรรมดาอีกแล้วระเบิดระเบิดไปได้แล้วดาวนาแม็กเนี่ย เริ่มหงุดหงิด <laughs> โอเคยังเป็นเรดพูให้ชื่นใจนะครับผมและพลังของทั้งคู่ เอ้ยโงกุนโงกุน ทำไมรับพลังเขามาเฉยๆแบบนั้น แต่ว่ามาสเตอร์โรชิผมก็ limit break 5 ดาวนะครับผม ก็ไม่ได้ดีใจอะไรหรอก แต่ก็อยากจะได้ Final Form Cooler นั่นเองนะครับ ขอตัวละครเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวจะเลิกเลยตู้นี้ เกลือขนาดนี้ไม่ไหวแล้ว และยานบินผ่านหลังฟรีเซอร์ 5 ลำและโงกุลแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแบบนี้ครับผม การเตะวืดๆของเขานั้น จะทำให้ดวงของเรา Golden Pool ครับผมเอาละครับผม มาการันตี Sparking แบบนี้เบจิต้าต้องมาช่วยตามสูตรครับผมมาเลยครับการันตี Sparking จะเป็นใครเนาะเอฟเฟกต์อลังการแบบนี้มันต้องตัวละครเด็ดเด็ด Sparking ตัวละครแรกเป็น โงกุนแบล็กนั่นเองนะครับผมโอเค โอเคโอเค โอเค ก็ยังดีก็ยังดีไหนไหนตัวละครอื่นล่ะตัวละครอื่นล่ะมี Sparking เพิ่มไหม มี Sparking เพิ่มไหมอะ ขอเพิ่มหน่อยนะ อีกสักหนึ่งอีกสักนิดนึง อีกสักตัวละคร อะไรเนี่ย แบล็กหนึ่งนะครับผมโอเค โอเคโอเค โอเคแหละโอเค ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะ เลือกเวลาดีๆ แล้วสุ่มไปให้ได้กัน มาครับ อีกสัก 1,000 1,000 1,000 ไปดิ ผมว่ามันต้องมีอะไรเด็ดๆให้ชื่นใจกันบ้างไหมล่ะปะโถไม่มีดาวน์โหลดอะไรทั้งสิ้นอีกแล้วนะครับ ยังไง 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 สัญญาณเริ่มดีขึ้นมาเริ่ม Silver Pool เริ่มไม่อยากลุ้นแล้วเฮ้ย อะไรนักหนาเฮ้ย เอ้ยปะโถเอ้ยโอ้โห3 Extreme กับอีก7ฮีโร่ ทำไมล่ะ ผิดอะไรอ่ะ เฮ้ย 11,000ผ่านแล้วนะนี่ 12,000แล้วนะ 12,000แล้วยังจะไม่ให้เอ้ยเฮ้ยดาวน์โหลดติ้งมุมล่างซ้ายมาแล้วครับผมตัวละครใหม่ครับผมตัวละครใหม่โผล่ออกมาอีกแล้วในการสุ่มเม็ดที่ 12,000แต่ว่ายานบินผ่านลำเดียว เฮ้ย ไม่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 โงกุลโงกุลเตะให้โดน ไม่โดน <laughs> โอ้ยซิลเวอร์ฟู อะไรเนี่ย ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้โหเอฟเฟกต์แบบนี้10ฮีโร่ยังได้เลย10ฮีโร่ยังได้เลยอ่ะ โอ้โหคุณลินนะครับผมเฮ้ยฮีโร่แตกตัวเป็น Sparking Final Form Cooler นั่นเองนะครับผมวู้ฮู้ ยูฮู วู้ เอ้ยโถ เสียงก็ไม่มี เสียงก็ไม่มีนะครับผมโอเคได้ตัวละครใหม่มาแล้วและเป็น Final Form Cooler ที่เราคาดหวังไว้นั่นเองนะครับผมวู้ฮู้ วู้ โอเค โอเค ต้องการแค่นี้ต้องการแค่นี้สำหรับตู้กาชานี้จบกันที่ 12,000 คริสตัลสำหรับตู้ Legends Rising Vol.6 นะครับผมเอาละครับ <laughs> ให้ตายเถอะ อะไรมันจะ กักขนาดนั้นนะครับผมคริสตัลที่เสียไปถือว่าเยอะมากๆนะเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่ก็ได้ตัวละครอย่างที่หวังแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไว้ไปเล่นกันนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ของเขานั้นอิงตามอนิเมะภาคของ Final Form Cooler เลยนะ เท่มากๆเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ น็อกเอาท์น็อกเอาท์โงกุลข้างหลังด้วยนะครับผมเท่สุดๆอะ